สวัสดีค่ะ มาพบกับเก้วตาพากิน Channel นะจ๊ะ มื้อนี้ยายแก้วพากินอากาศหนาว ลมแห้งแห้งเมื่อคืนนี่ ตึงตึง จะให้เบิง มีอาหารอะไรเบิ้ง ต้ม ยำปลาทูสด แกงอ่อมหมูสามชั้น ต้มซี่โครงหมู ต้มแซ่บซี่โครงหมู ปลาแดก น้ำเต้าหู้ เนี่ย ข้าวเหนียว ข้าว ไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง มาเด้อ มาจวดนำกันเด้อ มาจวดนำกัน โอ้ ดีโอก็ได้ เห็นไหม เห็นบอพี่น้องเห็นข่อยบอ บ่เห็นหัวเห็นหาง มาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็บ่เห็นดอกอันเนี้ย ต้ม อัน ต้มอันเนี้ย ต้มแซ่บ ต้มแซ่บ เอ แกงอ่อม แกงอ่อม หมูสามชั้น โอ้ย มันจะเหี่ยเด้อ อีพ่ออีแม่เอ้ย มันจะเหี่ย โอ้ มันบ่ได้หรอกเนาะ นี่ปลาแดก มาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องปองไปสุขุสุขคนเด้อ มาเด้อ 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 อหย่างบุหก กระเป๋า กระเป๋าเงินกระเป๋าทองนะจ๊ะ ข่อยว่ามันเห็น มันเห็นหัว หัวข่อยขาด กินแล้วก็จะไม่พูดนะจ๊ะ เก้วตาพากิน Channel อยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะจ๊ะ กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ อืม แซ่บแซ่บ อยากบอง อืม อยากบองพี่น้อง แซ่บขนาด เอา อืม แซ่บ อยากอยาก อืม ข่อยนั่งบ่ถนัดพี่น้อง แต่ว่าข่อยก็หยับไปหยับมา มาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวข่อย เอาอันนี้หนึ่ง ตะแกรง มันก็เนี่ยมันก็เลยแสะ ปั้นเขาเลยไปติดมือ มันเลยติดมือ หนาวกันบ่พี่น้องเอ้ยหนาวกันบ่ สระบุรีลมแห้งแห้ง ถ่ายคลิปวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ยี่สิบเก้า
โยก มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าเด้อมื้อวัน มื้อวันหยัง จำมือก็บ่ได้ แกแล้ว มื้อหยัง
เก้าโมง
ไม่มื้อมื้อวันศุกร์หรือวันอะไร วันพฤหัส
วันศุกร์
มื้อวันศุกร์ ซดน้ำก่อนพี่น้อง อือโอ้ อืม แกงอ่อม อันนี้ก็เทมเฮ็ดเอง อืม วิธีทำไม่ได้ไม่ทำ วิธีทำไม่ได้ทำให้ดูนะจ๊ะ ยายแก้วยังทำไม่เป็น ถ่ายนี้ก็ยังถ่ายไม่ค่อยเป็นเลย ต้องเรียกลูกมาถ่ายให้ กด กดติดตามยายแก้วหน่อยเด้อลูกหลาเด้อ ลูกหลาเพื่อนเพื่อน ลูกหลาน้องหลาลูกหลาน เอื้อยหน้า พี่ป้าน้าอา อย่าลืมกดไลค์หน่อยเด้อ ให้ได้พอหนึ่งพันแน่จะได้เปิดกล้องน้ำเขา จะได้พอเปิดกล้องน้ำเขาแน่ เขาเปิดกล้องกันคอยไม่ได้เปิดแล้วคอยให้ กับลูกหน่อย ต้องต้องแจ้งแจ้ง ยูทูบ เขาสิตัดเฮาละ ใกล้ครบหนึ่งปีแล้วมั้งเนี่ย สงสารยายแก้วหน่อยเด้อ กดเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์เห็นยายแก้วหน่อยเด้อ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งไลค์เด้อ อืมแซ่บหลาย เปิดโอ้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 แกงอ่อม ใส่ ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมพริก ปลาแดก ผักกาด มะเขือ ผักชีลาว ต้มแซ่บซี่โครงหมู อืมแซ่บว่ะแซ่บหลาย ไม้ก็บ่มีดอกพี่น้อง ข่อยอ่ะ ได้ยินบ่บุ หมู่เจ้าได้ยินข่อยหยำบ่ อืม อืม ไปให้สุด ไปหยุดที่ กระดูกหมู ไปให้สุดไปหยุดที่กระดูกหมู <laughs> อืม นี่ อืม อืม เนื้อก็บ่แซ่บเท่าคือเท่ากระดูกมันนะ กระดูกมันน่ะบ่มีเนื้อหรอกแต่ว่าแซ่บ แทะเอายำเอาแทะเอานิดๆหน่อยๆก็แซ่บ อืม อืมโอ้โทษเด้อ แซ่บหลาย โอ้ย <laughs> มา เอาเด้อเอาเด้อกินข้าวเด้อ อืมเอาเด้อมาเด้อ มาเอ้ยมากินข้าวแม่เด้อ เออ ตกเด้อ แซ่บ ข่อยแซ่บกระดูกหมู นี่นะ เฮ็ดตามอย่างมื้อเช้าเนี่ยออกไปซื้อของซื้อกะหล่ำซื้อปลาทู ซื้อกระดูกหมู โอ้ย โอ้ยเสียดายนี่อืม อืม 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 แซ่บหลายพี่น้อง เดี๋ยวแก้วก็ พูดไทยแน่พูดอีสานแน่ก็กระทักกระเทินเด้อ จะถือสาหาความเด้อพี่น้องป้องปาย แต่ก่อนสมัยแต่ก่อนอีพอพาไปอยู่ชุมแพไหม แล้วลูกได้ผัวก็เลย มาอยู่ภาคกลาง อืม ผักหอมหอมบัว อืม อืม มันต้องปั้นเลย มันต้องปั้นนะพี่น้อง อืมเดี๋ยวปลาทูข่อยที่ห้องให้ กินมันเนี่ย ปลาทูมันที่ร้องให้ อืม ครับ พี่น้องไปเห็นเหรอ เราเห็นเนื้อตามปลาทูข่อยอ่ะ อืม เห็นปะอืม นี่กระดูกหมู บะหมี่ยัง บะหมี่เอง กล้องขาตั้งกล้อง อืม วูด อาหารอีสานเนี่ย บอกเลยว่าแซ่บหลาย สเต็กมาแลกก็ไม่ยอม กินมื้อเด้อพี่น้องเด้อ จะหาว่าจะแก้วมุมมามเด้อ อืม อร่อย อืม บักเขือ อืม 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 คันวิดีโอมัน คันวิดีโอคอยยาวไปมันตัดก่อนก็ ผู้ใดเข้ามา ก็ขอบคุณหลายๆเด้อเข้ามากดไลค์กดติดตามให้แน่เด้อ ก็ขอบคุณตอนนี้เด้อย่านวิดีโอมันตัดก่อน บอกขอบคุณตอนตอนนี้เลย ใครเข้ามากดไลค์ให้ยายแก้วมาดูยายแก้วรับชมยายแก้วนะจ๊ะ ขอให้ ร่ำร่ำรวยๆเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี นับร้อยล้านพันล้าน ได้โชคลาภรางวัลที่หนึ่ง ให้ได้โชคลาภรางวัลที่หนึ่ง ทุกคู่ทุกคนเด้อ สาธุ ให้คนที่เข้ามาเบิ่งข่อย ร่ำร่ำรวยๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อ พ่อก็เป็นคุณแม่เลี้ยง พ่อก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แซ่บหลาย แซ่บคนละอย่าง อันนี้แซ่บนัวนัวมาก แกงอ่อม นัวปลาแดก อันนี้ก็ ต้มแซ่บหมูก็ ค่อยก็ใส่ปลาแดกเด้อแล้วก็ต้มยำปลาทู เอาปลาแดกใส่น้ำกันผู้ใดบ่ชอบก็บ่ต้องใส่ แต่ค่อยมัก เอาปลาแดกใส่เลย หัวมัน อืม อืม แซ่บ โอ้ย อู้กระดูกหมูใหญ่ พี่น้อง ดูนะ อืม ปลา อืม แซ่บ อืม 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 ฉันไอ้ กินกระดูกหมูเนี่ย พี่น้อง ทาลิปสติกบ่ได้เลยข่อยลบออกเบิด อืม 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 แซ่บพี่น้อง เนื้อมันยังไม่หมด เนื้อมันยังไม่เบิด อืม อืม เบิ้ง อืมแซ่บ แซ่บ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 ตั้งเพตั้งแต่แซ่บไปถึงตวง อ่ะ กัดมาได้พี่น้อง โอ้ย นัวแท้ๆ ข้าวเหนียวปั้นบักไง เบิด ปั้นบักไงเบิด แซ่บหลาย มันหนาว มันหนาวลมมันพัดแฮง ขอใส่ กินแห้ง แทะให้มันเบิดๆได้ โอ้ย ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ นั่งป้องบาย ฝากไว้เลยเด้อ จะกินบ่ไหว ใครว่าจะกินน้ำเต้าหู้ก็กินแล้ว แซ่บหลาย โอ้ย เบิก กระดูกหมูหนึ่งชาม หมดเลย อืม อืม ปลาบอง อืม มุกอะ เผ็ดพี่น้อง ข่อยเผ็ด น้ำมูกข่อยไหล มันเลยเป็นโคโรนาเด้อน้ำมูกข่อยออกโอ้ย เข้าเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ป้องไป ลาไปก่อนเด้อคำสุดท้ายเด้อเอา กินเพื่อกินเพื่อ มาจวด อืม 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 จำแล้วปลาร้าบองคำ อืม อืมแซ่บหลาย ลากันนะพี่น้องเด้อ กราบขอบพระคุณนะคะ ถ้าคนไหนเข้ามาดูแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยนะคะให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะจ๊ะคนละหนึ่งไลค์นะจ๊ะ บ๊ายบาย รักนะ love love